อากาศร้อนมาหาที่เปียกชื้นนอนกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย ตรงไหนเปียก เราจะมาหาที่นอนตรงนั้นแหละ แต่มันก็ฉลาดนะเด็กๆนะ ลูกหมา เขาก็ฉลาดนะเขาก็หาที่เปียกๆชื้นๆนอนกันดู ตรงนี้มันเปียกแล้วฝนตกแล้วก็เป็นที่กินน้ำนะนอนกันเต็มเลย อืม ตรงนี้เปียกแล้วทำให้เปียกกันนะ เล่นน้ำให้เปียกแล้วก็นอนกัน มีตุ๊ดำด้วยมีดัมมี่ เล่นชนจนศอกเสือกช้ำหมดแล้วหาที่ชื้นนอนกันระบายความร้อนขนาดอากาศไม่ร้อนนะ เด็กๆยังหาที่ชื้นนอนกัน แอบกระมังน้ำกันเลยอ่ะ นะลูกร้อนกัน <laughs> หาที่ชื้นเล่นกันนอนกัน เมื่อกี้ถ้าไม่พูดก็ไม่ลุกขึ้นหรอกนอน ดำด้วยเด้อยิ่งขนยาวๆแล้ว มานอนอย่างนี้เปียกหมด หาที่ชื้นนอน ดัมมี่ ดัมมี่เลียนแบบพิทบูลแหละร้อนยิ่งกว่าพิทบูลแหละกินเก่งนี่กอง เดี๋ยวนี้กินกิน กินเนื้อสดแล้วไปกินแล้วข้าวอ่ะ อาหารก็ไม่เอา เอ๊ะ ฮะ <laughs> ดัมมี่เลียนแบบพิทบูลแหละ กลายพันธุ์เนี่ย ร้อนกันอยากอาบน้ำกันแล้วเนี่ยเพิ่งอาบไปนี่ เดี๋ยวถ้าร้อนก็ต้อง ระบายความร้อนน้ำดีที่สุดเนาะ อุ้ย หาที่เปียก ฝนเพิ่งแรงนี่